พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด ตามรอยธรรม เรื่อง ทรงประกาศธรรม เนื่องด้วยการปลงอายุสังขาร ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่าใดที่เราแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่งธรรมเหล่านั้นพวกเธอพึงเรียนเอาให้ดี พึงเสพให้ทั่วพึงเจริญทำให้มาก โดยอาการที่พรหมจรรย์ คือศาสนานี้จักมั่นคงตั้งอยู่ได้ตลอดกาลนานข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชน เพื่อความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่าไหนเล่าที่เราแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่งและอื่นๆคือ สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราจักเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดา พวกเธอจงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด การปรินิพพานของตถาคตจักมีในกาลไม่นานเลยตถาคตจักปรินิพพานโดยการล่วงไปแห่งสามเดือนนี้ สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มและคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิตทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้าเปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุด ชั้นใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าชั้นนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้วชีวิตของเราริบหรี่แล้วเราจักละพวกเธอไปสรณะของตัวเองเราได้ทำไว้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติมีศีลเป็นอย่างดีมีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วจักละชาติสงสารธรรมที่สุดแห่งทุกข์ได้